สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำบ่อปลานะคะ นี่ค่ะ คนนี้ขอมานะคะว่าสอนทำบ่อปลาอะไรประมาณนี้ ถ้าไม่มีปลาก็ใช้เป็ดแทนนะคะประมาณนี้เลย เราก็จะมาทำภายในคลิปนี้นะคะโอเค เรามาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้ทุกคนเตรียมบ่อมา1บ่อแบบนี้ค่ะ ที่มันแบบว่าลงเข้าไปเล่นได้แบบนี้นะ ถ้าถามว่าไม่สอนหรอ ในคลิปนี้เราจะไม่สอนนะคะ เพราะว่าเราเคยสอนทำบ่อแบบนี้ไปแล้ว ทุกคนอยากจะได้เป็นบ่อสี่เหลี่ยม หรือบ่อวงกลม บ่อรูปอะไรก็ได้นะคะ ก็กลับไปดูในคลิปในช่องของเราได้เลย เราเคยสอนทำสระว่ายน้ำไปแล้ว สระว่ายน้ำกับบ่อเนี่ยเราทำเหมือนกันเลยนะคะ โอเค เราได้บ่อแบบนี้มาเสร็จ ก็ลองลงเข้าไปก่อนนะคะ ว่ามันเล่นได้ไหม โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งบ่อให้เหมือนบ่อปลากันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งมุมนะคะ อย่างแรกจะทำเป็นคล้ายๆกับน้ำพุนะคะ ที่ให้น้องปลาได้เล่นนะคะ กดเมนูค่ะ กด Item Edit แล้วก็กด Item แล้วก็กด Prop เลยนะคะ หลังจากนั้นสระว่ายน้ำนี้เราใช้เพียงแค่ 6 ชิ้นนะคะ โอเค หลังจากนั้นกดมาที่อันที่ 5 ข้างบนค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เลือกอันนี้ค่ะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากดให้มันอยู่นิ่งๆเนาะ เวลาเราชนหรือเวลาเราต่อยเนี่ยมันจะไม่ขยับนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดให้มันเล็กลงแบบเป็นเล็กๆอะค่ะ เล็กกว่าสระหน่อยนะคะ ไม่ต้องใหญ่ เพราะว่าเดี๋ยวใหญ่มากมันจะอันนี้เกินไป โอเค ก็จะเอาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้เลยค่ะ ว่าทุกคนจะเอาเป็นสีอะไร ทุกคนเอาสีอะไรก็ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นทุกคนก็ขยับมาข้างหน้าค่ะ แบบนี้ แล้วก็ขยับขึ้น ถ้ายาวเกินไปตรงไหนทุกคนก็ลองปรับให้มันดู ทำไอให้มันดูแบบว่า ให้มันดูพอดีกับสระนะคะ เราก็จะทำประมาณนี้นะ เราเอาสีส้มนะคะ ทุกคน ทุกคนจะเอาสีอะไรก็ได้หมดเลย โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการขยับมานะคะ โอเค แบบนี้พอเราได้แบบนี้แล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคะ ทุกคน เราขอขยับมาอีกแป๊บนึง นิดเดียว เราขอขยับมาอีกนิดนึง ขอโทษนะคะ มีการแจ้งเตือนขึ้นมา โอเค หลังจากนั้นเราก็กระโดดเข้าไปในสระค่ะ นี่กระโดดเข้าไปในสระเลยนะคะ หลังจากนั้นก็กดคำว่า floor มันก็จะได้เป็นพื้นแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนกดให้มันแบนๆก่อนค่ะ แบบแบนราบเป็นพื้นเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค พอเรากดให้มันแบนเสร็จก็กดให้มันแคบๆ แล้วก็เล็กๆแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลย อึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็กดอีก กด copy มาอีกรอบนึงนะคะ นี่เลย เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน เพียงแค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะ เราก็จะสร้างมากี่อันก็ได้นะคะ ทุกคน เราสร้างมาจำนวน2ชิ้นก็พอนะคะ ต่อไปเราจะมาทำน้ำพุกันค่ะ น้ำพุทำยังไงก็กดมาที่อันที่4นะคะ แป๊บนึงนะคะ เราขอแก้ตรงนี้ก่อนนิดนึง โอเค พอเราได้แล้วก็กดมาข้างบนนะคะ มันจะเป็นแถบข้างบนค่ะ ทุกคนเห็นไหมกดเข้าไปเลยนะคะ อันที่4ค่ะ แล้วเราก็เลือกมาอันนี้ค่ะ มันก็จะเป็นน้ำพุนะคะ ทุกคนดูดีๆนะคะ ทุกคนจะเห็นน้ำพุ นี่น้ำพุอยู่ตรงนี้เลย เห็นไหมคะ หลังจากนั้นน่ะ เราก็แค่วางลงไปค่ะ วางเราก็จะวางเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็วางเข้าไปข้างหน้าเลยค่ะ ให้เป็นน้ำพุแบบว่าน้ำพุให้น้องปลาเล่นอะไรแบบนี้ก็ได้หมดเลยนะคะ แบบนี้สวยมาก อิจฉาน้องปลาเลยก็ได้นะคะ แบบนี้ โอเคค่ะ พอเราได้แบบนี้เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ แป๊บนึงค่ะ เราขอแก้นิดนึง แก้เท่าที่ทุกคนอยากจะได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ทุกคนจะเอาน้ำไปเปลี่ยนสีก็ได้นะ แต่ว่าเราเอาเป็นสีขาวนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำเปลี่ยนสีมันอาจจะดูแบบสกปรกเกินไป เราก็ไม่ต้องสร้างอะไรให้มันแบบว่าดูสกปรกเกินไปนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราจะสร้างมาประมาณ2อันนะคะ เพราะว่าข้างล่างมันยังเหลือแถบอยู่ข้างล่างนะคะ เราก็จะใส่เป็นน้ำพุอีกชั้นหนึ่งโอเค พอเราได้น้ำพุแบบนี้เสร็จนะคะ เราก็จะมาสร้างเป็น ทุกคนเคยเห็นพวกตู้ปลาไหมคะ มันจะตู้ปลาเนี่ย มันก็จะมีหินสีนะคะ แบบเป็นหินเล็กๆนะคะ เป็นหินแข็งๆเล็กๆนะคะ บางหินก็จะเป็นสีเขียว สีชมพู สีฟ้า สีอะไรก็แล้วแต่เลย โอเค เราจะมาสร้างก้อนหินกัน ก็กดให้เป็นลูกบอลอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็กดให้มันเล็กๆ ประมาณนี้ ทุกคนก็ขยับไปข้างหน้า ขยับไปข้างหลังได้เลยค่ะ แล้วแต่ที่ทุกคนสะดวกนะคะ โอเคประมาณนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนสีเลยนะคะ เอาเท่าที่แบบว่าทุกคนจะทำได้นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสีก่อนแป๊บนึง เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาสีเขียวอย่างเดียวนะคะ ทุกคนเอาสีอะไรก็ได้หมดเลย ประมาณนี้ ชึบ โอเคค่ะ หลังจากเมื่อกี้นะคะ เราสร้างลูกบอล เอ้ย ไม่ใช่ลูกบอลสี เป็นหินสีนะคะ ที่จริงหินสีต้องเล็กกว่านี้นะคะ แต่ว่าเล็กกว่านี้ก็คงจะแบบมองไม่เห็นแล้ว อันนี้ก็น่าจะเล็กที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วนะคะ เราก็เลยเอาประมาณเท่านี้นะคะ เล็กแค่นี้ก็พอแล้ว โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งก็คือต้นไม้กันค่ะ เพื่อที่จะทำให้มันแบบบรรยากาศดูน่าถ่ายรูป น่าชื่นชมอะไรแบบนี้นะคะ นี่กดมาที่คำว่า Garden ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นต้นไม้นะคะ ในนี้จะมีต้นไม้อยู่ 3 แบบค่ะ 1 เป็นต้นมะพร้าวที่สูงมากแบบว่าโอ้โหสูงมากเลยแบบ เงยคอแบบว่าคอแทบจะหักเลยอะค่ะ แล้วก็จะต้นไม้แบบที่2ก็จะเป็นต้นไม้อันนี้เลยค่ะ เป็นต้นไม้ธรรมดาที่เราพบเห็นได้บ่อยมากนะคะ ส่วนต้นไม้อันที่3เนี่ยจะเป็นต้นดอกซากุระในของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่จริงประเทศไทยก็น่าจะมีนะ แต่เราไม่แน่ใจนะคะว่าอันนั้นเป็นของจริงหรือเปล่า อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นสถานที่ที่หนึ่งมันจะมีต้นซากุระนะคะ เราอะอยู่จังหวัดนครราชสีมาเราก็เคยไปนะคะ มันเป็นต้น ไม่แน่ใจนะคะว่ามันเป็นต้นจริงหรือต้นปลอม เพราะเราก็ไม่ค่อยได้ไปสักเท่าไหร่นะคะ คือนานๆทีจะไปทีนึงค่ะ แบบมันอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาไง แล้วมันก็เป็นแบบเหมือนจริงมาก แบบเหมือนจริงในอนิเมะเลย แบบในนิยายเหมือนมากเลยค่ะ โอเค เราก็สร้างต้นไม้ไปนะคะ ใครอยากจะได้ต้นไม้แบบไหนก็แล้วแต่เลยค่ะ เราจะเอาเป็นต้นไม้ธรรมดานะคะ เพราะว่าดูเป็นสไตล์ไทยๆดีค่ะ ชาติไทยไม่แพ้ เอ้ย ประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ ต้นไม้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ต้นไม้อยู่ประมาณ3ต้นนะคะ เหมือนกับตรงนั้นเลย เดี๋ยวเราขาดอีกต้นหนึ่งค่ะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็จะได้ต้นไม้มาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาสร้างดอกไม้ไว้ข้างหลังกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคค่ะ นี่นะคะ เราก็มาอยู่ข้างหลังแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็เลือกดอกไม้ที่ทุกคนจะนำมาใส่ไว้ด้านหลังนะคะ เราจะเอาเป็นสีอะไรก็ได้เนาะ ดอกไม้อันนี้น่าจะมีสีชมพู สีเหลือง เอ้ย สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะคะ แต่ว่าเราเลือกได้มาเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็สีชมพูไปสดใสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน โอเค ถ้าข้างหลังแบบว่ามองไม่เห็นเราก็กดให้มันสูงๆได้นะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็แบบสวยมาก มากๆมากๆคือดอกไม้ก็ เราไม่ต้องมาดีนะคะ เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเมื่อยแบบว่าเอาดอกไม้ทีละดอกทีละดอกมาปักไว้ปักไว้ แต่อันนี้เขามาให้ประมาณแบบ 3-4 อันเลยเนาะ ไม่ใช่สิแบบให้มาประมาณ 7-8 ดอกเลยอะโอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาสร้างกระเบื้องกันนะคะ นี่กระเบื้องก็จะมีลาย อุ้งเท้าแมว ดาว ดาวอีกแบบนะคะ แล้วก็หัวใจ หัวใจจะมีอยู่2แบบค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นรูปอุ้งเท้าแมวนะ เรียกแบบน่ารักนะคะ ไม่ใช่ตีนแมวนะ อุ้งเท้าแมว เราจะเอาเป็น อุ้ง อุ้ม อุ้ม หรืออุ้ง อุ้ง อุ้งเท้านะกัน <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงดี นี่นะคะ เดี๋ยวเรา ถ้ากระเบื้องมันผุขึ้นมา เราก็ให้มันแบนๆติดพื้นแบบนี้เลยค่ะ นี่ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นสีเลยนะคะ เราจะถ้าสีขาวเนี่ยมันจะแบบไม่สวย เราจะเอาเป็นสีชมพูค่ะ นี่ชมพูหวานแหววมาก แบบนี้นะคะ เราก็จะเอาประมาณสัก4อัน5อันเนาะ เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าเราจะเอากี่อัน หลังจากนั้นเราก็ขยับได้เลยค่ะ ขยับเท่าที่ทุกคนต้องการเลยนะคะ ว่าเราจะเอาประมาณ 3-4 อันก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเราจะเอา3หรือ4หรือ5เพราะว่าเราจะให้มันแบบยาวๆไปถึง ขอบสระนะคะ เราก็สร้างอีกสร้างอีกเรื่อยๆเลยค่ะ ชึบ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะสวยแบบไหน เอาโห เอียงมาก เดี๋ยวเราขอหมุนก่อนนะคะ สงสัยเราจะต้องหมุนตั้งแต่อันแรกยันอันสุดท้ายเลย อุ้งเท้าแมวอันนี้นะคะ แป๊บนึง เราขอ เปลี่ยนมุมก่อนนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วย แล้วก็อันนี้ก็เปลี่ยนอีก แล้วก็เอาอีกอันนึงนะคะ เปลี่ยนเหมือนกันเลย แล้วเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะเสร็จหมด โอเค แล้วตอนนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะมาใส่กระถางต้นไม้สัก2อันนะคะ เป็นกระถางต้นไม้ที่เขาให้มาเลย เราไม่ต้องมาประกอบนะคะ กดที่คำว่าเฟอร์นิเจอร์ข้างบน แล้วเราก็เลือกเป็นกระถางต้นไม้ค่ะ แบบหนึ่งนะนี่กระถางต้นไม้ นี่เราก็กดขยับได้เลย เราจะเอามาประกอบก็คือ2ต้น2กระถางก็พอนะคะ จะได้ไม่ต้องอันนี้เยอะเกินไป เดี๋ยวเราจะใส่แค่กระถางต้นไม้2อันแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเสร็จเลยนะคะ ใครอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมนอกจากเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะรู้ว่า ID อันนี้คือ ID เราทิ้งเป็น ID ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวทุกคนก็ไปเยี่ยมชมสระว่ายน้ำของเราได้นะ เอ้ยสระบ่อปลาพูดผิดค่ะ โอเค ใครอยากจะไปดูบ่อปลาเราก็เข้าไปที่คอมเมนต์นะคะ กดเข้าไปที่คอมเมนต์เลยแล้วทุกคนก็ จะเห็นว่าเราเนี่ยทิ้งID เอาไว้นะคะ ทุกคนไปดูได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ใครที่กดติดตามเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาแป้งลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ของทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ